คันเนื้อคันตัว
ใช่ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแกดูลูกแกด้วยเนี่ย
ทำไมล่ะ
มันยังไม่ได้พักกินน้ำเลย เอ้ยมันมันจอกเดียวเลยลมเดียวเลยเนี่ย
ขอ ปล่อยมันเถอะ
มันลมเดียว ลมเดียว
เมืองเจ้านี่มีที่บำบัดไหมลูกไป
บำบัดน้ำเสีย
อ่า
ว่าแต่ห้องน้ำอยู่ไหนเนี่ย
กูกลัวจะมันจะจับเจ้าภาพเป็นตัวประกันจังเลย
ขอให้ผมเจริญ
อ้าว
มึงไม่ขอให้แม่เขาเจริญแล้ว
เขาเจริญของเขาอยู่แล้วมันเจริญ อีกเดี๋ยวก็เจริญเติบเปิดเปิด
คนที่ไหนว่าเตลิดเปิดเปิด
ใจเย็นบุเรงน้อง
ใคร
ชื่อมึงอ่ะ
เฮ้ย
มึงชื่ออะไร
หงสา
เปลี่ยน
เปลี่ยนชื่ออีกแล้ว
แล้วแต่ลงมัน
อันน้องอยู่ฝั่งขน
ฟังถนน
นเอาบ้านพี่อยู่ฝั่งกันนี้
ไอ้อยู่ใกล้กัน
หัวสะพานของเราตรงกันอาบน้ำด้วยกันและเห็นกันทุกที
ดู
ไม่คิดจะมองอย่างอื่นบ้างเลยเหรอ
ไม่ใช่หนูเล่นเสียงไง
อาบน้ำด้วยกันและเห็นกันทุกที
เห็น เห็น เห็นน้อง
มองอย่างอื่นบ้าง
เพื่อเล่นดนตรี
เอาล่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
เฮ้ยแปรงฟันเฮ้ยมันแปรงฟันแล้ว
นี่แปรงคนเดียวสะอาดทั้งหมู่บ้านเลยนะ
ที่ขัดชักโครกมาแปรงฟันด้วยกัน
แปรงมัน
เอาพักอยู่บ้านมัน
เฮ้ยมึงดูลูกกูนี่เนี่ยลูกกูต่อยเกม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันถอดอีกแล้ว
แล้วบอกให้รีบตามมันจะขึ้นบ้านไปก่อน
เป็นนี้ชอบ มาที่ก่อน
จู่ๆมันก็หันมายิ้มมันบอกว่ามีชักกี้กับทักคน
ไก่มึงนี่เลย
ทำไมอ่ะ
เหนียว
มันเย็นแล้วมันเย็นแล้ว
อ๋อมันเย็นแล้ว
มันนานแล้วเขาซื้อมาตั้งแต่หัวค่ำ
คุณครับ แล้วมาตกตอนนี้นะฝนเนี่ย เป้าเปียกไปหมดแล้ว
อ่า
ตัวเป้าเปียกไปหมดแล้ว
ใช่
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พอเปียกแล้วมันก็ชื้น เป้าคันไปหมดเลย
เอ๊ะ
คันเนื้อคันตัว
อืม
ใช่ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่แกดูลูกแกด้วยเนี่ย
ทำไมล่ะ
มันยังไม่ได้พักกินน้ำเลย เอ้ยมันมันจอกเดียวเลยลมเดียวเลยเนี่ย
ปล่อยขอ ปล่อยมันเถอะมันไม่
มันลมเดียว ลมเดียว ลมเดียว มันกระดกครั้งเดียวเลยเนี่ย
นี่เมืองเมืองเจ้านี่มีที่บำบัดไหม จะส่งลูกไป
บำบัดน้ำเสีย
อ่า
ว่าแต่ห้องน้ำอยู่ไหนเนี่ย
กูมาสองปีแล้วกูยังไม่เคยได้เข้าเลย
ก็กินไปซะเยอะเลยมันค่อยๆกินล่ะ
ผมได้
เขาชื่ออะไรนะชื่ออะไร
บริหาร บริ บริหารไต
ชื่ออะไรลูกบอกเขาไปที่
บุเรงนอง
กูเล็งครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
พี่จะจะภาพยังอยู่ป่ะ
อยู่อยู่เจ้าภาพนั่งอยู่นี่
เนี่ยขอรางวัลแล้วเจะภาพขอรางวัลแล้วนี่เด็กพี่เต๋าพี่เต๋า
เต๋าเต๋าเออนี่ลงไปเนาะ
โอ้เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใจเย็นลูก บุเรงนองไม่ยอมชว่า
กูกลัวจะมันจะจับเจ้าภาพเป็นตัวประกันจังเลยเนี่ย
ครับขอให้ผมเจริญ
อ้าว
มึงไม่ขอให้แม่เขาเจริญเรา
เขาเจริญของเขาอยู่แล้ว
อ่า
มันเจริญ อีกเดี๋ยวก็เจริญเติบเปิดเปิด
คนที่ไหนว่าเตลิดเปิดเปิด
เล่นดีๆนี่เดี๋ยวปตทเดี๋ยวแม่เขาขอเรื่องอีก
ฮะ
เดี๋ยวแม่เขาขอเรื่องเรื่องใหม่
ขอขอเรื่องใหม่
ขอเรื่อง
เรื่องใหม่
เรื่องอะไร
เรื่องนี้แหละ จำไว้ อยากให้มึงโดนดูด
แม่เขาอุตส่าห์มานั่งรอดูเป้า
อ่า
แม่เลย
รอดูพี่เป้า
แล้วแม่เขามาตั้งแต่ฉากแรกเลยน่ะ
ใช่
ทำไมเราไม่เล่นฉากสุดท้ายก่อนล่ะ
เขาชอบดูทั้งเรื่อง
อ่ะศูนย์นะครับเปิดตัวพี่เป้าของคุณแฟนเพลง
พอพูด เฮ้ย ไอ้ตีไม่มีจังหวะจากโคน
หน้าโรงเรียน
เขาจะพูดเขาก็อ้าหุบอ้าหุบอยู่เนี่ย
เละ
จะฟังกันรู้เรื่องตอนไหน
เออ
ทีเดียวพอ
มาไม่พร้อมกันเลยมึงอะ เบื่อว่ะเบื่อ ไอ้หนูใจเย็นลูก
ลูกมึงก็ไหวไหมนะเฮ้ย
เวลาเขาโมโหเขาชอบกันหลอด
อ๋อ มันเขี้ยวไอ้ต้อง
ใจเย็นบุเรงน้อง
ใคร
ชื่อมึงอะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
มึงชื่ออะไร
หงสา
เปลี่ยนด้วย
เปลี่ยนชื่ออีกแล้ว
แล้วแต่อารมณ์มัน
ขอบคุณ คุณแม่วนิดา ด้วย นะครับขอให้แม่ร่ำรวยแล้วก็เป็นเศรษฐี
เขาแพร่มอะไรอ่ะ
เขาขอบคุณ
อ๋อ
นะแม่นะให้สุขสบาย
เฮ้ยโทรคุยกับแม่ไหม
กูหาแม่อยู่คุย
แม่เขาอยู่แถวนี้ใช่ไหม
ขอบคุณแม่
ทำไมถึงกระซิบคุยได้วะ
ขอบคุณแม่ที่ไม่ลืมลูกชายคนนี้ โชคดีเลยครับ
เออพรรณนาไป
อ่ะเดี๋ยวทักทายแฟนเพลงกันหน่อย
อ่านกันเลย
กราบสวัสดีแม่ยกแม่ย่า แม่ป่าแดนไกล แฟนคลับสา ยันสัญญา ที่ติดตามให้กำลังใจกันอย่างเนืองแน่นกันเลยทีเดียวเชียว ก่อนอื่นสายันต้องกราบขอประทานอภัยที่ วันนี้มาขึ้นเวทีล่าช้าไปหน่อยเนื่องจากว่า สายัน ท้องเสียครับ
กูท้องเสีย
ใช่ พอสายันมาแล้วเนี่ยถึงคิวสายันจะต้องออกมาร้องเพลงนะแต่ว่า สายันไม่สามารถเปล่งเสียงออกมาได้จริง เพราะว่ามัน เสมอเนื้อแล้ว
อ๋อไม่ไหวแล้ว
สายันเลยต้องรีบตรงไปที่ห้องน้ำเลย
ออกไปห้องน้ำ
ห้องน้ำที่นี่ดีมากนะครับสะอาดมากแล้วก็
เอา
มีถึงสามห้องด้วยกัน
สามห้อง
ใช่สายันก็เลยรีบเข้าไปห้องแรกเลย
เป็นไง
ก็พอนั่งไปหันไปอ้าว มีน้ำแต่ไม่มีขัน
ว่ายตายแล้ว
ไม่ได้
ไม่ได้
สายันเลยรีบออกมาห้องที่สองเลยโชคดีห้องนี้ยังว่างไม่มีใครมาจับจอง
ห้องห้องสอง อืมโชคดีค่ะ
สายันก็เลยรีบนั่งเลยพอนั่งไปหันไปมองปุ๊บ
เป็นไง
มีขันแต่ไม่มีน้ำ
แม่
ไม่ได้แล้วไม่ไหวแล้ว เลยต้องไปห้องที่สาม
ห้องที่สามสุดท้ายแล้ว
พอเข้าไปห้องนี้โอ้โหเรามองก่อนเลยมีทั้งขันมีทั้งน้ำ
ครบทุกอย่าง
เลยนั่งเลย
เต็มที่เลยทีนี้
พอนั่งเท่านั้นแหละ
เป็นไง
ไม่มีประตู
แล้วไม่มีคนเห็นเหรอ
ไม่มี ให้ลูกชายยืนจ้องอยู่หน้าห้องน้ำ
นี่ทำไมไม่เข้าตรงนั้นล่ะ
ตรงไหนอ่ะ
เนี่ยมีตั้งหลายห้อง
ตรงไหน
เนี่ยมีน้ำมีขันมีประตู
อ๋อดีเนี่ย
ไม่มีอะไรเล่าให้ฟังเฉย
เล่นเร็วๆง่วงแล้ว
ขนาดง่วงตามยังแข็งเลย
ง่วงเหรอลูก
แดกช็อกโกแลตกูไม่ได้
ช็อกโกแลตแม่นี่ต้องเผาป่ะ
ไม่ต้องสิทำไมอ่ะ
ต้องเผา
ไม่ต้องเผาไม่ต้องเผา
อ๋อ
มันไปกินอะไรมาต้องเผาอ่ะ
ไม่รู้ค่ะ
รู้สึกจะเป็นมันเผาญี่ปุ่นแน่เลย ก็ขอบคุณแฟนเพลงที่ติดตามมา รอสายันขอเพลงสายันกันมาหลายเพลงกันเลยทีเดียวเชียว
อ๋อ
พี่ๆทางด้านนู้นขอเพลงแด่คนชื่อเจี๊ยบ
แบ่งคนชื่อเจี๊ยบ
ใช่เดี๋ยวสายันร้องให้ฟังแล้วก็พี่ๆทางด้านโน้นขอเพลงเสียงขลุ่ยเรียกนาง
เสียงคุยเรียกนาง
พี่ๆทางด้านหน้าขอเพลงยืนใจลอยคอยแฟน
อ๋อ
แล้วก็พี่ๆทางด้านหลังเพิ่งมาถึงเมื่อสักครู่
ค่ะ
ก็ร้องไปแล้วแต่ว่า ขอมาใหม่อีกรอบนึง
เพลงอะไร
สายันขายใจ
สายันขายใจ
ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวจัดไปเลยทีเดียวสี่เพลงรวดในผลงานเพลงที่มีชื่อว่า
ว่า
ยืนใจลอยคอยอีเจี๊ยบดูดขลุ่ยให้สายัน
โอ้ย ตายพอดีมึงเจี๊ยบน่ะ
งั้นเลือกมาหนึ่งผลงานเพลงแล้วกันที่แฟนๆขอขอเพลงรักข้ามคลองหน่อย
สายันร้องตอนไหนเนี่ย โอ้ยรักสายันไม่ขอเพลงสายันด้วย
ขึ้นเพลงรักข้ามคลองมาเลย
ชอบเพลงนี้ไง
รักข้ามคลอง ใช่เหรอ
พี่น้องครับ
กูว่ามันขึ้นผิดแล้วมั้ง
บ้านน้องอยู่ฝั่งขนนบ้านพี่อยู่ฝั่งกันนี้ หัวสะพานของเราตรงกันอาบน้ำด้วยกันละเห็นกันทุกที สวัสดีครับพี่น้อง
สุดยอด เวอร์ชั่นไหนวะ
บ้านน้องอยู่ฝั่งกะโนนถึงแม้ไกลโพ้นพี่ก็ใฝ่ฝัน พาไปหัวใจทุกวันว่าเรารักกันและจึงได้ข้ามคลอง
ใช่เปล่า
คลองโน้นมันคือคลองไหน บอกได้ไหมพี่จะไปขอ คลองไหนบอกพี่ได้ไหมเนาะคลองไหนเนาะอ๋อคลองประปา
สุดยอดพี่เป้า
ข้ามคลอง
บ้านน้องอยู่ฝั่งขนนเอาบ้านพี่อยู่ฝั่งคนี
ไอ้ฟังถนน ไอ้อยู่ใกล้กัน
นั่นหัวสะพานของเราตรงกันอาบน้ำด้วยกันและเห็นกันทุกที
พายเรือแล้ว
ดู
ไม่คิดจะมองอย่างอื่นบ้างเลย
ไม่ใช่หนูเล่นเสียงไง
อาบน้ำด้วยกันและเห็นกันทุกที
เห็น เห็น เห็นน้อง
มองอย่างอื่นบ้าง
ไอ้หนู เมาแม่ลงเรือไปด้วยลูก
เฮ้ยมีหนวดด้วย
จบแล้วสำหรับสร้างหนี้สร้างสิน
แม่ สร้างชื่อเสียงพอ
ไปที่ไหนก็มีคนขอที่นั่น
สุดยอด
กับเพลงนี้ครับ
เพลงอะไรคะ
ไก่ห้าดาว
ไก่จ๋า
<laughs> หิว
หิว
ขึ้นมาเลย
ไม่ใช่บัวลอย
พี่น้อง เพลงช้า
ไก่จ๋า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร เหมือนเสียงคนร้องไห้ ดูคล้ายชายเจ้าน้ำตา เสียง เหมือนคนปวดอุรา มันร้องครวญ ใครจะหลบหน้าไปไหน ไก่จะ ขอเพียงหลังตาเหลือบมอง ฉันกลายเป็นคนเศร้ามองฉันต้องเป็นคนสิ้นใจ
อ้าว
ไม่ลืมสัญญาที่เคยให้ไว้ฉันไม่ได้รับใจฉันนั้นที่ผิดว่าจะ
โอ๊ย
แล้วไม่ยอมด้วย
มันดีเลยอ่ะ
หยุดบีบนานแล้ว
ข่าวกันว่าจะไม่เป็น
อย่า เหยียดทิ้งแม่งเลย
มึงไปดูลูกมึงนี่ลูกมึงฝนอะไรไม่หยุดเลยนะ อ๋ออุปกรณ์ไงดนตรีเครื่องเล่นดนตรี
จังหวะจังหวะ
เอาล่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
เฮ้ยแปรงฟันเฮ้ยมันแปรงฟันแล้ว
โอ้นี่แปลงคนเดียวสะอาดทั้งหมู่บ้านเลยนะ
ขอบคุณแม่เจ้าภาพนะ ที่
และเอาน้ำที่ไหนบ้วน
อุตส่าห์ ให้ยืมที่ขัดชักโครกมาแปรงฟันด้วย
แปลงมัน
เอาไม่ใช่ของตลาดหรอกเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอเหรอเหรอ เดี๋ยวร้องเพลงสนุกสนุกเลยดีกว่าจะได้เชิญเจ้าเบ่าเจ้าสาวมา
ได้เลยครับพี่
เจ้าบ่าวเจ้าสาว
เต้น แล้วก็ เขียนท่านผู้มีแขกทุกท่านด้วยแล้วกัน
แขกและผู้มีเกียรติ
ไปสนุกกันเลยกับเพลงนี้
ยัง
สองสอง
อ้าวเพลงขึ้นมา
มองหน้าเธอแล้วมันสนุกไม่เคยจะทุกข์ในหัวใจชอบแต่งตัวชอบทำเล่นมาได้เล่นมาใส่เขาตาทำทุกอย่างให้เธอได้ยิ้มแกล้งทุกอย่างเมื่อเป็นคู่จิ้นเล่นกันจนชินเลยมีคนนินทามันก็เลยเป็นข่าวที่คนเขาให้ฉายาไอเราก็มีหน้าตาเป็นดังอาวุธทางกายไม่ว่ามองสาวคนไหนเขาก็หันมาสบตาให้แต่วันในหัวใจยังไงก็เจอคนเดียว
ร้องไว้อะไรคนตาย
ยังไงก็เจอคนเดียว อยากจะให้เธอหลงให้เธอหลงเพียงแค่ฉันจะได้ปฏิสัมพันธ์เป็นคู่กันสักทีมาเป็นนางเอกของฉันข้ามราตรีไปด้วยกัน
มีอะไรกัน เสด็จพ่อ
จะแกล้งแต่เธอทุกวันนะเธอนะคนดี
สนุกเหมือนกันนะพระเจ้าค่ะ ได้เลยลูกน่าจะมาร่วมสนุกด้วยกัน
ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกจะยกใจให้เลยโอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกมันให้ใครถูกสะกดมนตราเสมาโดนใจนะเธอจะรับได้ไหม
พี่ พี่มันเต้นงี้เหรอ มาทหารมาเต้นด้วยกันทุกคน มาแล้วร่วมสนุกด้วยกัน
ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกจะยกทั้งใจให้เลยโอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกมันให้ใครเป็นลิขิตจากฟ้าเทวดาพรักษา
เชิญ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  โอ้เต้นเหมือนเด็กสองคนมาขอร้องเพลงเลย โอเค มาสนุกสนานกัน
คนทำใจ
แฟนเสียงดีมากเลย
จะ
จ้าเพื่อกองจ้า
รับไว้หรือ
ชอบเพลงนี้ก็เพราะดี
พี่
ขับเมื่อไรเราเพลงเพราะ
ชอบชอบ
เออเพลงเพราะชอบ
ชอบร้องเพลงคนตายหัว
วันนี้จะไปแอวเหนือกันนะ
ยังไม่ตาย
จะไปไหว้พระจะขึ้นไปบนดอย
แหมนึกว่าจะต่อพ่อมด
เพื่อนเพื่อนต่างก็เฝ้ารอคอยอยากจะไปเที่ยวดอยสักสองสามวัน
ไม่เอา สามวัน
สนุกดี
ก็พอดีว่ามีเพื่อนอยู่เชียงใหม่ก็เลยขอไปพักอยู่บ้านมัน
สนุกกันให้เต็มที่เลย เฮ้ยดูลูกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พอไปถึง กันก็บอกให้รีบ
พ่อเลี้ยง
เต้นนี้ชอบ
ตามมันแล้วขึ้นบ้านไปก่อน
มาที่กัน
จู่ๆมันก็หันมายิ้มมันบอกว่ามีจักกี้กับก๊อกกออยู่ในห้องนอน
สนุกมากเลย
ไอเราก็ไม่รู้มาก่อนว่าที่อยู่ในห้องนอนนั้นมันคืออะไร
แล้วเลิกกับแฟนเมื่อไหร่เนี่ย ฮะ สองร้อย สองร้อย
เพื่อนมันก็บอกเอาไว้อย่างนี้แล้วก็เดินหนีออกจาก
ค่าอะไรอะ ช็อกโกแลต
เพื่อนมันออกไปไม่ทันไรไม่รู้ว่าเสียงอะไรมันจุกจุกจุกแกจะกินก็คือจิ้งจกตัวโตโตคือตุ๊กแกโตมาจนแกเพิ่งรู้ตุ๊กแกคือตุ๊กโตจะกินก็คือจิ้งจก
อ้าว เสด็จพ่อ ว่าไงลูกคนที่ชอบเพศยาหายไปแล้วเจ้าค่ะเฮ้ย
จนแก
ไอ้พวกนี้มันมาหลอกเรานั่นสิ
เห็นหรือพี่จ๋า
เฮ้ยหยุด
บอกว่าจะมาขอมัน
แน่นดีจัง ไม่โดน อ่ะ ร้อง
ปลอมตัวมา
เฮ้ย
ปลอมตัว
ก็รู้ว่าปลอมตัวมาฐานจับมัน
ยัง จับเรื่องเลย
ก็มึงปลอมตัวมาหลอกเนี่ย
ใช่
ใช่มึงยอมรับแล้วเนี่ยไป
ใครยอมรับ
มึงอะ
ไม่ได้ยอมรับ
ไม่ได้ยอมรับแล้วทำอะไร
ปลอมตัวมา อ้าวงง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 ง
ทหารล้อมไว้
รู้แล้ว
รู้แล้วทำทำไม
กลับดีกว่า
เดี๋ยว
ถ้าเราเรื่องตลกให้ฟังปล่อยตัวเปล่า
ถ้ากูขำกูจะปล่อยแต่ถ้าไม่ขำเห็นดีกัน
จริงมั้ยน่ะ
เออ
ว่าคนโง่เนี่ยฉลาดไหม
คนโง่มันก็ต้องไม่ฉลาดสิวะ
บ้าคนโง่คือคนฉลาด
คนโง่มันจะมาฉลาดยังไง
ก็พ่อหนูว่าเขียนหนังสือก็ไม่เป็นอ่านก็ไม่ออก
เออ
และทีเนี้ยพ่อหนูไปยืมตังค์เขาสามแสนคุยทีนี้ไม่มีตังค์ใช้เจ้าหนี้เขาก็เลยมาทวงพอพ่อไม่มีตังค์ให้ขึ้นศาลเลยทีนี้
ขึ้นศาล
ขึ้นศาลเลยทีเนี้ยอัยการเขาก็บอกว่าคุณไม่มีเงินจ่ายคุณต้องทำสัญญาแล้วไปจ่ายใช้หนี้เขาทีหลัง
อ๋อเป็นสัญญาผ่อนจ่าย
ใช่อัยการเขาเขียนว่า เรายินดีรับใช้เงินสามแสนโดยที่ไม่มีปัญหา
เออ
พ่อหนูเขาเขียนเลย
เขียนว่าไง
ยินดีรับใช้หนี้สามแสนโดยที่ไม่มีปัญญารอดเลย
ไม่ขำ
อยากกลับบ้านแล้ว
ก็เอาเรื่องที่มันขำเนี่ย
อะไร ฮะ อะไร
คุยกับใคร ไหน
ผมเล่นลิเกปกติแหละ
ใครวะเนี่ย
เอาใหม่อ่ะ ดราม่าเยอะจังอะไรนักหนา
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ชอบก็ไม่ต้องดู
เฮ้ย มึงทะเลาะกับใครเขาเนี่ยเฮ้ย
นี่ไม่ได้ที่ด่ากูในเฟซเนี่ย
อ้าวเฮ้ย
ไม่เอาเบล
เดี๋ยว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 
เล่นอะไรก็ด่าดามงดราม่าเยอะจริง
เฮ้ย
มานี่ดิ
เฮ้ยเฮ้ย
มึงทะเลาะกับใครเนี่ย
กูยอมมาหลายกูเงียบมาหลายเรื่องแล้วแม่มานี่พอออกมาเล่นที่จุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บมาดิมีปัญหาก็มาเลย
ไอเบล
ทะเลาะกับใครวะน่ะ
นกพิราบ
เฮ้ยตามไปจับมัน